โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Happy Money เมื่อเร็วๆนี้ผมได้อ่านหนังสือชื่อ Happy Money เขียนโดย Elizabeth Dunn และ Michael Norton หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ เงินที่มีความสุข ซึ่งเนื้อหาหลักก็คือการใช้เงินที่ก่อให้เกิดความสุขสูงสุดแก่ผู้ใช้ ซึ่งเรื่องนี้คนทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของรสนิยมของแต่ละคน และก็มักจะใกล้เคียงกัน นั่นก็คือใช้เงินเพื่อสนองความต้องการของตัวเองในด้านต่างๆ ตามที่ใจต้องการสูงสุดในขณะนั้น เราก็จะมีความสุขสูงสุด แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ผิด เพราะจากการศึกษาทางด้านจิตวิทยามากมายบอกว่าความสุขที่ได้จากการจ่ายเงินซื้อสิ่งของหรือบริการแต่ละอย่างด้วยเงินที่เท่ากันนั้นไม่เท่ากัน สิ่งของหรือบริการบางอย่างจะให้ความสุขสูงกว่าและยาวนานกว่าสิ่งอื่น ดังนั้นถ้าเราใช้เงินเป็นเราก็จะมีความสุขมากกว่าด้วยเงินที่เท่ากัน มาดูกันว่าสิ่งของหรือบริการประเภทไหนให้ความสุขมาก และการใช้เงินแบบไหนที่จะก่อให้เกิดความสุขมากกว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อ หลักการใหญ่ข้อแรกที่ผู้เขียนนำเสนอก็คือ การใช้เงินซื้อของนั้นมักจะให้ความสุขน้อยกว่าการซื้อประสบการณ์ เพราะของนั้นอาจจะให้ความสุขในขณะที่ซื้อ แต่เวลาใช้ไปสักพักหนึ่ง เราก็มักจะรู้สึกชิน ความสุขก็จะหายไป แต่ประสบการณ์นั้นจะอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน และทำให้เรามีความสุข วัตถุและสิ่งของนั้นไม่ว่าจะเป็นของหรูหราราคาแพง เช่นเพชรพลอย เครื่องเล่นไฟฟ้าราคาแพง หรือแม้แต่บ้านหรูหรา มักจะให้ความสุขไม่เท่ากับประสบการณ์ที่น่าประทับใจที่เราได้ประสบ อย่างเช่น การท่องเที่ยวที่สุดแสนจะโรแมนติก หรือท้าทายที่ตรึงอยู่ในความทรงจำ ประสบการณ์ที่จะทำให้มีความสุขมากนั้น ควรที่จะมีคุณสมบัติเช่น มันนำเราไปเข้าไปรู้จักและมีความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือมันมีเรื่องราวที่น่าประทับใจที่เราจะมีความสุขที่จะเล่ามันซ้ำๆไปอีกนานทุกครั้งที่มีโอกาส หรือมันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกที่บ่งบอกตัวตนของเราอย่างใกล้ชิด หรือมันเป็นประสบการณ์ที่เป็นโอกาสแบบครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้ประสบเป็นต้น ในความรู้สึกของผมเอง ผมคิดว่าการซื้อประสบการณ์นั้นมีคุณค่าและมีความสุขกว่าการซื้อสิ่งของจริงๆ ถ้าจะนับว่าผมใช้เงินไปกับอะไรที่ค่อนข้างมากในแต่ละปี คำตอบก็คือการท่องเที่ยว โดยเฉพาะที่ผมชอบเป็นพิเศษ ก็คือการได้ไปพบเห็นอะไรที่ดูแปลกตาและมหัศจรรย์ ซึ่งทำให้ผมจำได้และต้องพูดหรือนึกถึงทุกครั้งที่มีโอกาส ตัวอย่างเช่น การได้เห็นพีระมิดในอียิปต์ หรือเมืองเพตราที่เกิดจากการแกะสลัก หรือเจาะภูเขาสีชมพูเพื่อสร้างบ้าน โบสถ์ และสิ่งก่อสร้างทั้งหลายของเมืองในจอร์แดนเป็นต้น ผมคิดว่านี่เป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าและให้ความสุขจริงๆ ดังนั้นการซื้อประสบการณ์ที่ดีมากนั้นจึงควรที่จะเป็นสิ่งที่เราคิดถึงเป็นอันดับต้นๆ ในกรณีที่เรามีเงินพอที่จะทำได้ ข้อ 2 ของการที่จะทำให้เราใช้เงินก่อให้เกิดความสุขมากขึ้น ก็คือทำให้มันเป็นการเลี้ยงฉลอง หรือพูดง่ายๆ อย่าทำอะไรหรือจ่ายเงินซื้ออะไรแบบเป็นเรื่องทำประจำ เพราะการที่เราทำอะไรซ้ำๆเป็นประจำนั้น จะทำให้เราเคยชิน เราจะไม่รู้สึกว่าการทำอย่างนั้นจะเป็นความสุข การมีหรือทำอะไร หรือกินอะไรที่เรามีอย่างเหลือเฟือนั้น ความสนุก ความอร่อย หรือความสุขจะหายไปมาก แต่อะไรที่เรานานๆจะมีโอกาสได้ทำหรือได้กินหรือได้ใช้ มันนั้นจะมีดูคุณค่าและก่อให้เกิดความสุขได้มากกว่า พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ผมยังจำได้ว่าในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นั้น ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ที่บ้านผมจะซื้อน้ำอัดลมมาประมาณครึ่งลัง หรือประมาณ 12 ขวดถ้าจำไม่ผิด แต่ผมจะดื่มมันได้หลายวัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่ผมชอบ และมีความสุขที่ได้ดื่มมันมาก เหตุผลก็เพราะว่ามันแทบจะเป็นโอกาสเดียวของปีที่ผมจะได้เฉลิมฉลองและดื่มมันอย่างมีความสุข เมื่อผมโตขึ้นและสามารถดื่มมันทุกวัน ความสุขจากการดื่มน้ำอัดลมก็เหลือเพียงนิดเดียว เทคนิคในการทำให้เรื่องต่างๆเป็นการเลี้ยงฉลองนั้น ผมคิดว่าแต่ละคนก็คงต้องค้นหา แม้แต่เรื่องเล็กน้อยอย่างการดื่มกาแฟร้านดัง เราก็อย่าไปดื่มทุกวัน อาจจะดื่มแค่วันศุกร์หรืออะไรทำนองนี้ และกาแฟแก้วนั้นก็จะอร่อยเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นกาแฟที่เราตั้งใจรอมาหลายวัน ซื้อเวลา นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่าเป็นการใช้เงินอย่างฉลาดและคุ้มค่า ให้ความสุขมากกว่าเรื่องอื่นๆอีกหลายๆเรื่อง เหตุผลก็คือเรามักจะเสียเวลาให้ไปกับเรื่องที่ไม่น่ารื่นรมย์เป็นอันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบ้านที่เป็นงานประจำที่น่าเบื่อหน่าย วิธีการที่จะตัดสิ่งที่น่าเบื่อและไม่ก่อให้เกิดความสุขแก่เราง่ายที่สุดก็คือ จ้างให้คนอื่นทำหรือลดหรือไม่ต้องทำเอง แต่ไปซื้อมากิน เพื่อที่จะตัดเวลาที่เราต้องทำกินเองเป็นต้น หลักการสำคัญของเรื่องซื้อเวลานั้น คืองานนั้นถ้าเราทำเองจะต้องใช้เวลามากและเราไม่ชำนาญ นอกจากนั้นมันเป็นงานที่เราไม่ได้มีความสุขที่จะทำ ตัวอย่างวิธีการซื้อเวลาง่ายๆก็เช่น เราไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นที่ทำงานเองอัตโนมัติมาใช้ให้มันดูดฝุ่นเวลาเราไม่ได้อยู่บ้าน อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือ เรายอมซื้อบ้านที่แพงขึ้นมาก และมีพื้นที่ใช้สอยต่ำ แต่มันอยู่ใกล้ที่ทำงานในเมือง แทนที่จะซื้อบ้านที่ใหญ่และอยู่นอกเมือง ซึ่งห่างจากที่ทำงานมาก ซึ่งทำให้เราต้องเสียเวลาเดินทางไปกลับทุกวัน อย่างนี้เป็นต้น การซื้อเวลาจะทำให้เรามีเวลามากขึ้น ที่จะทำอะไรต่างๆ ที่มีความสุข และหลีกเลี่ยงความทุกข์ที่เกิดจากการต้องทำในสิ่งที่ไม่ได้ให้ความรื่นรมย์แก่เรา จ่ายก่อนบริโภคทีหลัง นี่เป็นแนวคิดที่แปลกและหลายคนก็ไม่ใครจะเชื่อว่ามันจะเพิ่มความสุขได้ คนส่วนใหญ่ต้องการเลื่อนการจ่ายเงินออกไปให้นานที่สุด แต่ต้องการบริโภคหรือได้ใช้สินค้าก่อน คนคิดว่าบิลก่อนผ่อนทีหลังนั้นมีความสุข แต่จริงๆแล้วการมานั่งผ่อนไปอีกหลายเดือนนั้น อาจจะก่อให้เกิดความทุกข์ตามมา การพร้อมจ่ายบิลขณะที่จะบิลไปก็ไม่ได้ให้ความสุขเหมือนกับว่าเราจ่ายไปแล้วตั้งนาน เพราะว่าเมื่อจ่ายไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งตาคอยว่าเราจะได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขในวันที่เรากำลังเที่ยวนั้นเราก็เที่ยวอย่างสบายใจราวกับว่าเที่ยวฟรี จิตวิทยาของคนนั้นเราชอบที่จะสร้างความรู้สึกที่ดีต่ออนาคตที่ดีๆที่กำลังจะมาถึงดังนั้นในช่วงที่เรารอคอยเราจะมีความสุขมากแต่พอเรื่องนั้นมาถึงแล้วจริงๆความสุขก็จะหายไปอย่างรวดเร็วลองนึกดูว่าถ้าเราจ่ายเงินล่วงหน้าเพื่อซื้อเครื่องมือสื่อสารรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอยช่วงที่กำลังรอนั้นเราจะมีความสุขมากแต่เมื่อได้มาแล้วไม่กี่วันอารมณ์ความสุขก็จะหายไปดังนั้นถ้าเรามีโอกาสคราวหลังเวลาซื้ออะไรให้พยายามจ่ายก่อนอย่าจ่ายทีหลังแต่เรื่องนี้ผมคิดว่าน้อยคนอยากจะทำเรื่องสุดท้ายของการจ่ายเงินที่จะก่อให้เกิดความสุขมากกว่าปกติก็คือการลงทุนในคนอื่นหรือพูดง่ายๆก็คือให้เงินคนอื่นเพื่อช่วยเหลือเขาหรืออาจจะให้เขาดีใจที่ได้รับเงินหรือของที่เขาอยากได้การทำบุญทำทานหรือการบริจาคเงินเพื่อการกุศลก็เป็นรายการใหญ่อันดับหนึ่งในเรื่องของการลงทุนในคนอื่นนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องแปลกที่ว่าเราให้เงินคนอื่นแล้วเรากลับมีความสุขมากเราไม่เสียดายหรือ มีคนเคยถามวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าเขารู้สึกอย่างไรหลังจากที่เขาประกาศบริจาคเงินส่วนใหญ่ของเขาให้กับสาธารณกุศลโดยเฉพาะกองทุนของบิลเกตส์เขาตอบว่าเขามีความสุขมากเขาไม่ได้พูดเล่นการศึกษาพบว่าคนที่บริจาคหรือให้เงินคนอื่นนั้นจะได้รับความสุขทางใจสูงแต่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องสมัครใจเองจริงๆไม่ได้ถูกบังคับหรือเสมือนถูกบังคับให้บริจาคและเขารู้ว่าเงินของเขานั้นจะไปถึงคนหรือองค์กรที่เขาเห็นว่าจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ไม่ใช่ให้ไปแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรกับผู้รับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้เงินที่จะก่อให้เกิดความสุขสูงสุดที่คนจำนวนมากอาจไม่ตระหนัก บางทีเราอาจจะต้องคิดเหมือนกันว่าเราจำเป็นต้องเป็นเจ้าของบ้านไหม ถ้าการเป็นเจ้าของนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ให้ความสุขอะไรมากมายเงินที่เหลือจากการไม่ซื้อบ้านนั้นอาจจะสามารถซื้อความสุขอย่างอื่นได้มากกว่าก็เป็นได้ ผมพูดเรื่องนี้เพราะนึกถึงตัวเองที่เพิ่งจะมีบ้านของตัวเองจริงๆเมื่อ 2-3 ปีมานี้เองโดยที่ไม่รู้ลึกไม่ได้รู้สึกถึงความสุข ว่าความสุขหายไปไหนเลยในเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา 20 ธันวาคม 2557 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร